สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ตูก็จะมาพูดถึงการรักษาร่างกายด้วยพลังจากจักรวาลค่ะ คือพูดอย่างนี้มันอาจจะดูเวอร์นิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของตูเองที่ ตูมีโอกาสได้ลอง ขอใช้พลังงานจาก ผ่าน Higher Self ของตูไปอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคล ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นเวทมนต์ เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติใดๆ ซึ่งถ้าใครฟังตู่หลายๆคลิปผ่านมาเนี่ย ตู่จะบอกเสมอว่า เฮ้ย โลกเราเนี่ยมันเหมือนเป็นโลกเสมือน หรือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในเกม เพื่อให้คนคุมเกมเนี่ยเขาเดินเรื่องตามที่เขาต้องการให้เราอะลงมาเกิดว่าทำอะไร เหมือนเราเป็นแค่ร่างหุ่นยนต์ ร่าง AI ที่มีการวางโปรแกรม แล้วคนคุมเกมเนี่ยเขาก็คือจิตวิญญาณของเรา ก็คือ Higher Self ของเรานะคะ ถ้าใครตามตู่มาทุกคลิปเนี่ยจะเข้าใจเรื่องนี้ดีในเรื่องที่ตู่อธิบาย เพราะฉะนั้นโลกเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันอยู่ในมือของพวกเขาในทุกอย่าง เขาสามารถควบคุมได้ทั้งหมด ผู้สร้างเกมเนี่ยเขาสามารถควบคุมทุกอย่างไม่ว่า จะ ฝ่ายมืดหรือฝ่ายแสงหรืออะไรตามแต่เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในแผนของผู้สร้างเกมทั้งนั้นประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของพลังงานที่เขาสามารถส่งมารักษาร่างกายของเราได้เนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์เลย มันเป็นเรื่องที่เขาสามารถทำได้ เพียงแค่ ถ้าโลกมนุษย์ก็อาจจะแบบถ้าเวลาเล่นเกมเราจะส่งพลังหรือว่าไอเทมอะไรไปให้ตัวละครในเกมเนี่ย เราก็แค่คลิกเมาส์แล้วแบบลากเมาส์ไปวางให้เขาหรือว่าเลือกไอเทมที่เราต้องการให้เขาเท่านั้นเองเนี่ยลองจินตนาการว่ามันเป็นเกมเกมนึงโลกมันก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะ ทีนี้ ตู่ก็ได้มีโอกาสพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ดีอยากลองค่ะ แต่ว่าจะแชร์ก่อนว่าตู่เนี่ยมีโรคประจำตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นโรคกระเพาะ เพราะว่าตอนสมัยที่ยังวัยรุ่นอยู่สมัยใช้คำว่าสมัยนะคะ คือใช้ชีวิตค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควรก็คือหิวก็ปล่อยให้ตัวเองหิวไปแบบนั้นนะคะ กินข้าวไม่ตรงเวลาบ้างอะไรบ้าง ก็เลยทำให้เกิดเป็นโรคกระเพาะ เพราะว่ามันมีการหลั่งกรดที่กระเพาะเยอะไป ประมาณนี้ แล้วทีนี้มันก็ส่งผลมาจนถึง ก่อนหน้านี้อะค่ะ ก็คือมีอาการแบบปวดท้องมากๆ เพราะว่าไปเผลอกินอาหารรสจัด แล้วกินติดต่อกันอะไรประมาณนี้ มันก็เหมือนกับอาหารรสจัด เผ็ดจัด เผ็ดจัด เปรี้ยวจัดอย่างเงี้ย มันก็มีกรดสูงใช่ไหมคะ แล้วมันก็ไปกัดกระเพาะอีกรอบหนึ่ง ก็เล่าให้เห็นภาพนะคะ แล้วทีนี้มันก็มีอาการปวดท้องขึ้นมา แล้วก็ไปพบแพทย์ เขาก็ให้ยาลดกรด แล้วก็ยาเคลือบกระเพาะมาค่ะ แต่ด้วยความที่ตู่เนี่ยไม่ชอบกินยา เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอาการกำเริบอะไรก็จะไม่ค่อยกิน แล้วก็จะแบบว่าเหมือนใช้วิธีรักษาตัวเอง ก็คือเลือกที่จะกิน เลือกที่จะอยู่แบบให้ดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันมีวันหนึ่งที่เราน่าจะไปกินอะไรที่มันมีรสจัด แต่ว่า มันอาจจะเปรี้ยวอะค่ะจำไม่ได้ว่าทานอะไรก่อนหน้านั้น แล้วทีนี้ก็มีอาการปวดท้องรุนแรงขึ้นมาอีกแล้วนะตอนนั้นอะเราก็คิดแล้วว่า เฮ้ยเราจะต้องอยู่กับยาหรือว่าต้องกินยาไปตลอดชีวิตมันก็ไม่ใช่อ่ะเราก็เลยคิดว่าแล้วตอนนั้นมันปวดท้องมากค่ะถ้าเกิดแบบว่าถ้าไม่หายเนี่ยอาจจะต้องไปพบแพทย์กระทันหัน ทีนี้ก็เลย ตอนนั้นเนี่ยเชื่อมกับ Higher Self ได้แล้วก็เลยคุยกับเขาว่าส่งจิตเข้าไปข้างในตัวเราอะค่ะคือผู้คุมเกมของเราเนี่ยเขาจะรู้หมดว่าเราสื่อสารอะไรเข้าไป ก็บอกเขาว่า เอ้ยเราเหมือนความรู้สึกตอนนั้นนะมันสำนึกผิดในตัวเองจริงๆว่าเอ้ยที่ผ่านมาเราทำร้ายร่างกายของเราเองเราเลือกที่จะกินเอง เราทานอะไรที่มันแบบทำร้ายกระเพาะลำไส้ของเราเองแล้วเราก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยมันถึงเวลาที่เราจะต้อง สำนึกผิดกับตัวเองอะค่ะสำนึกผิดกับตัวเองว่าที่ผ่านมาเราเป็นคนทำร้ายเธอเองประมาณนี้นะคะแล้วตอนนั้นที่ตู่พูดเข้าไปเนี่ยคือบอกเขาว่า เอ้ยเราสำนึกผิดแล้วจริงๆแล้วเราก็จะไม่ทำอย่างนี้อีกคือขอให้ช่วยได้ไหมส่งพลังงานมาช่วย เยียวยาแผลที่กระเพาะนี้หน่อยเพราะว่าตอนนี้มันเจ็บปวดและทรมานมากแล้วไม่อยากไปพบแพทย์แล้ว แล้วก็ ทานยามาเนี่ยก็นานค่ะก็นานมากแล้วแล้วก็อาจจะทานไม่สม่ำเสมอด้วยแล้วก็รู้สึกตอนนั้นแบบความรู้สึกว่าเราอยากขอให้เขาช่วยเราหน่อยขอให้การเจ็บปวดนี้มันเบาบางลง อาจจะไม่ถึงขั้นหายก็ได้แต่ขอให้มันหายเจ็บหายปวด มันนึกถึงว่าเป็นแผลเวลาที่เราเป็นแผลมันก็จะมีอาการเจ็บใช่ไหมคะแล้วนี่มันเป็นแผลในกระเพาะเพราะฉะนั้นเราจะมีอาการปวดท้องแล้ว ตอนนั้นน่าจะเป็นการปวดท้องที่รุนแรงแล้วเราก็เลยแบบว่าเหมือนกับเราทรมานจนเราต้อง พูดสิ่งเนี้ยเข้าไปในจิตเราส่งไปหาเขา แล้วก็ เรารู้สึกว่า เขาส่งมาค่ะว่าประมาณว่าถ้าเกิดแบบมั่นใจว่าสามารถทำตามได้อย่างที่พูดจริงๆก็คือเราขอไปว่าจากนี้เราสำนึกผิดแล้วกับการที่เราจะไม่ทำร้ายร่างกายตัวเองอีกด้วยการกินอาหารรสจัดหรืออดอาหารหรือกินอาหารไม่เป็นเวลาหรือว่าไปทานเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหรือว่าอาหารหมักดองต่างๆเนี่ยคือเราจะไม่กินอีกแล้วเราจะไม่ทานอีกแล้วเราจะพูดตั้งแต่ตอนนี้เลยถ้าช่วยรักษาเราให้หายในตอนนี้ หายเจ็บปวด หายปวดท้อง มันเบาบางลงขอให้มันเบาบางลงไปอย่างเงี้ย เราจะปรับพฤติกรรมเราทั้งหมดและนี่คือเราพูดความจริงคือตอนนั้นพูดด้วยความสัตย์จริงค่ะตอนนี้ก็ยังปฏิบัติแบบนั้นอยู่นะคะคือขอให้รักษาให้มันหายเจ็บหายปวดในช่วงเวลานั้นแล้วเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะปรับการใช้ชีวิตทั้งหมดไม่ทานเปรี้ยวไม่ทานเผ็ดไม่ทาน คืออะไรที่มันจัดเกินอ่ะจะไม่ทานหมดเลยไม่ทานเปรี้ยวเผ็ดจัดหรือว่าเค็มจัดอะไรก็ตามแต่หรือแม้ของหมักดองนั้นก็จะเลี่ยงให้หมดประมาณนี้เราพูดไปเลยแล้วทีนี้ พอนั่งอยู่ตรงนั้นสักพักอะค่ะเราก็เอามือประคองไปที่ท้องอะค่ะ แล้วก็ส่งจิตไปสักพักหนึ่งอาการปวดท้องมันก็เบาลงเบาลงเบาลงซึ่งเราคิดว่าตอนนั้นอะตู่ก็พอเข้าใจเรื่องของกลไกของโลกแล้วเพราะฉะนั้นมันสำหรับตู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์แต่ว่าเฮ้ย เราสามารถพูดคุยกับเขาได้แล้วเขาก็สัมผัสได้ว่าเราสำนึกผิดแล้วจริงๆกับสิ่งที่เราทำร้ายตัวเองมาอันนี้คือสิ่งที่ตู่มาแชร์ประสบการณ์กับทุกคนนะคะว่า บางทีเนี่ยสิ่งที่ Higher Self เขาส่งมาก็คือ บางทีถ้าเกิดเขาช่วยเราไป แล้วเราไม่ได้สำนึกผิดกับการที่เราทำร้ายร่างกายเราแล้วเราไปทำร้ายกับตัวเองซ้ำๆมาการช่วยเหลือของเขามันจะว่างเปล่า มันจะเหมือนกับว่าช่วยไปก็เท่านั้นช่วยไปเสร็จแล้วเธอก็ไปทำร้ายตัวเองอีกเธอก็ไปกินเผ็ดกินเปรี้ยวกินอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้แผลในกระเพาะมันกำเริบขึ้นมาอีก มันเปิดขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเธอมั่นใจแล้วว่าเธอทำได้ จะช่วยเราจะช่วยอันนี้คือสิ่งที่แบบความรู้สึกมันเข้ามาเลยว่าเอ้ยเราต้องยืนยันกับเขาแล้วเราก็ส่งความรู้สึกไปว่าเราสำนึกผิดจริงๆอันนี้นะคะเป็นประสบการณ์ แล้วเราจะไม่ทำร้ายตัวเองอีก เขาสัมผัสได้ค่ะว่าเนี่ยคือสิ่งที่ คือความสัตย์จริงของคนคนหนึ่งที่บอกกับเขาว่าจะไม่ทำสิ่งนี้อีก แล้วเขาสัมผัสได้ปุ๊บเขาก็สามารถส่งพลังงานบางอย่างลงมาช่วยฮีลลิ่งตรงเนี้ยตรงกระเพาะของตูได้ตรงท้องของตูได้แล้วค่อยๆเบาบางความเจ็บปวดลงคือตอนนั้นนะไม่ทานยาไม่ได้ทานยาเลยคือเป็นคนที่ยอมรับว่าไม่ชอบทานยาเลยไม่ชอบเอา เคมีต่างๆเข้าร่างกายมากขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ยก็เลยหยุดทานไปแล้วคือตอนนั้นก็ไม่อยากทานก็เลยขอลองทดลองขอกับ Higher Self ไปให้เขาช่วยให้เขาส่งพลังงานมาช่วยให้เขา ตู่จะบอกว่าวางไอเทมอะไรก็ได้ให้เรารักษาโรคกระเพาะได้ตอนนั้นคือเราไม่อยากปวดท้องแบบนั้นอะไรประมาณเนี้ยสภาพมันก็เบาลงเบาลงเบาลง ค่ะแล้วหลังจากนั้นน่ะตู่ก็ปรับการใช้ชีวิตได้จนถึงทุกวันนี้ก็คือไม่กินทานไม่กินเปรี้ยวจัดไม่กินเผ็ดจัดไม่กินอะไรก็ตามแต่ที่ระคายเคืองกระเพาะอาหารมากๆแม้แต่ เนื้อสัตว์ที่อะไรที่ย่อยยากก็คือตอนนี้ก็ละไปหมดอย่างที่ตู่เคยบอกคลิปนึงแล้วว่าตู่ไม่ทานเนื้อสัตว์เพราะว่า มีวันนึงที่ตู่ไม่อยากตื่นขึ้นมารู้สึกว่าไม่อยากทานพวกเขาอยู่แล้วแล้วพอ เรามาเจอสถานการณ์เนี่ยเราก็เลยรู้เลยว่าเราควรจะงดเขาไปเลย เพราะว่าเราบอกตอนนั้นด้วยว่าเราก็จะไม่ทานเนื้อสัตว์ที่มันย่อยยากที่มันทำให้กระเพาะของเราเนี่ยเขาทำงานหนักหรือลำไส้ของเราทำงานหนักเราก็จะไม่ทานด้วยเนื้อสัตว์เนี่ยก็คือจะเป็นพวกหมูพวกไก่อะไรที่มันย่อยยากๆเงี้ยตู่จะพยายามงดทั้งหมดประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ทำมาถึงได้ถึงปัจจุบันเนี้ย โรคกระเพาะเนี่ยมันก็ ไม่ได้กำเริบจนเจ็บปวดถึงขนาดวันนั้นอีกแล้วอะค่ะคือถามว่ามันยังเป็นอยู่ไหมเป็นแต่เขาทำให้เราสามารถเบาบางความเจ็บปวดนะตอนนั้นได้และเมื่อเรารักษาตัวเองอะ ดูแลตัวเองเลือกกินเลือกอยู่อะมันก็จะไม่กำเริบขึ้นมาค่ะ คือมันต้องอาศัยทั้งสองพลังก็คือพลังจาก Higher Self ของเราและพลังจากตัวเราที่จะช่วยเหลือกันที่จะประคองกันไปเขาช่วยเราแล้วเราเองก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ ดูแลตัวเองให้ดีอ่ะ ไม่ให้กลับไปเจ็บไข้ได้ป่วยแบบนั้นอีกอันนี้คือการแชร์ในเรื่องราวของตู่นะคะบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีประสบการณ์แบบนี้บ้างที่เอ้ยเขาส่งพลังงานลงมาช่วยได้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ค่ะจะบอกเสมอว่าเอ้ยเราเหมือนเป็นโลกที่เขาสามารถควบคุมอะไรทุกอย่างในโลกไม่ว่าถ้าในโลกเนี่ยก็จะมีเมาส์ที่แบบ drag เมาส์ขึ้นไปแล้วก็คลิก item มาวางให้ตัวละครนี้ คลิก item นี้มาวางให้ตัวละครในเกมคนนี้อะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนว่าจินตนาการว่าโลกนี้คือเกมเพราะฉะนั้นเขาทำได้หมดขึ้นอยู่กับว่าเขาจะทำเขาจะช่วยหรือไม่ช่วยเขาเห็นแล้วว่าจิตเราอะ ตั้งจิตไว้ยังไงคือมันขึ้นอยู่กับการตั้งจิตคือการ set intention ของเราจริงๆว่าเราตั้งจิตไว้ยังไง แล้ววันนั้นที่ตู่ตั้งจิตไว้เนี่ยคือตู่ตั้งใจจริงๆว่าจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดหลังจากวันนั้นที่หายปวดถ้าเขาทำให้เราหายเจ็บได้ เราจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด แล้วปรากฏว่าเขาช่วยเราได้ ก็แสดงว่าต่อจากนั้นน่ะตู่ต้องรักษาคำพูดของตัวเองและ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดคือนี่คือร่างกายเราอะความรับผิดชอบมันคือของเราเขาช่วยเราได้แต่ตัวเราเองเนี่ยต้องรักษาตัวเองในระยะยาวได้เช่นกันดูแลตัวเองในระยะยาวได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะคาดหวังให้ข้างบนเขารักษาเราอย่างเดียวหรือว่า Higher Self ของคุณหรือว่าจักรวาลทีมงานต่างๆจะคาดหวังให้เขารักษาคุณอย่างเดียวมันก็ไม่ได้คุณเองเนี่ยต้องดูแลตัวเองเพราะคุณมายืนอยู่บนโลกมนุษย์ คุณคือโปรแกรมที่รันอยู่บนโลกมนุษย์เพราะฉะนั้นโปรแกรมของคุณเนี่ยคุณต้องบอกให้เขาเนี่ย ดูแลร่างกายของคุณเองด้วยนะคะ มันก็คล้ายๆการใช้พลังงานบำบัดแบบพวกเรกิอะไรพวกเนี้ยเขาก็มีการดึงพลังงานจากข้างบนลงมาช่วยเหมือนกันเพราะว่าเขาอาจจะมีหน้าที่ตรงนี้แล้วเขาก็รู้ว่าการใช้พลังงานพวกนี้ดึงมาได้ยังไงเขาก็เป็นแค่สื่อกลางที่ช่วยมารักษาผู้คนต่ออะไรประมาณนี้ถ้าใครเคยศึกษาศาสตร์ของเรกิแต่ว่าตู่ไม่ได้ลงรายละเอียดตรงส่วนนั้นมากค่ะตู่จะ ไม่ได้คิดว่าตัวเองไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นแต่ว่าแค่สามารถสื่อสารแล้วขอมารักษาเยียวยาตัวเองเท่าที่จำเป็นเนี่ยก็โอเคแล้วนะคะตู่ก็เลยอยากจะมาแชร์เผื่อว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับบางท่านนะคะที่อยากจะ ไม่อยากรักษาด้วย แพทย์แผนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากจะลองว่าเฮ้ยเราสามารถเรียกใช้พลังงานจาก Higher Self ของเราจากแหล่งพลังงานต้นกำเนิดของเราได้ไหม ลองได้ค่ะแต่คุณก็ ถ้าเขารักษาคุณได้คุณต้องตั้งจิตด้วยว่าจากนี้คุณจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันต้องช่วยกันทั้งสองแรงทั้งเขาและเราไม่ใช่ว่าหวังพึ่งแค่เขาอย่างเดียวประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ทุกคนจะ ต้องใช้วิจารณญาณนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าจริงไหมก็ลองพิสูจน์เอาเองลองทดลองเอาเองแต่คุณจะต้องมี intention ที่ชัดเจนว่า คุณต้องการอะไรแล้วคุณจะช่วยเหลือตัวเองยังไงคุณจะดูแลตัวเองยังไงให้ดีขึ้นไม่ใช่ว่าเขาช่วยคุณปุ๊บคุณก็กลับไป สมมุติว่าเป็นโรคกระเพาะแล้วเราก็ยังทานเหล้าทานอะไรที่มันมีผลทำให้กระเพาะเนี่ยมันมีปัญหาอย่างเงี้ย เขารู้ว่าคุณอะตั้งใจขอให้รักษาเขาแหละให้รักษาคุณแหละแต่คุณไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการกินการอยู่ยังทำร้ายตัวเองอยู่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะช่วยคุณทำไมประมาณนี้มันมีเหตุผลอยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะขอให้เขาช่วยเหลือคุณตั้ง intention ไว้ด้วยว่าหรือว่าความตั้งใจของคุณไว้ด้วยว่าแล้วหลังจากนั้นคุณจะช่วยเหลือตัวเองยังไงคุณจะดูแลตัวเองยังไง เนี่ยค่ะมันคือการที่เรารู้สึกว่าเอ้ยสำนึกผิดกับสิ่งที่ผ่านมาจริงๆแล้วเราก็รู้คุณแล้วว่าร่างกายของเราเนี่ย เขาเป็นเหมือนวิหารศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราที่เราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด ขอบคุณเขาที่เขาแบบให้เรามาอยู่ ให้เรามาเดินใช้ร่างกายของเราเนี่ยเดินทางบนโลกมนุษย์ประมาณนี้ค่ะโอเคเรื่องนี้ตู่ก็แชร์เป็นคลิปสั้นๆไว้นะคะเผื่อว่าใครจะลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์เลยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ Higher Self ของคุณเขาคุมเกมของคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเขาจะช่วยเหลือคุณได้ถ้าคุณต้องการและคุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือตัวเองหลังจากนั้นได้จริงๆไม่ใช่ว่าเขาช่วยคุณแล้วคุณก็ทำร้ายตัวเองเขาช่วยคุณแล้วคุณก็ทำร้ายตัวเองแบบนี้เขาก็คงจะไม่ช่วยคุณนะคะถ้าเขาพบว่าการช่วยเหลือของเขามันว่างเปล่าแล้วมันไม่ได้พัฒนาตัวคุณเลย คุณไม่ได้เห็นค่าร่างกายคุณเลยประมาณนี้ค่ะโอเคงั้นก็ฝากไว้นะคะเผื่อใครอยากจะนำไปใช้นำไปทดลองนำไปพิสูจน์ลองดูค่ะเผื่อมันสำเร็จกับตัวคุณได้เหมือนกัน โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ